สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้บุ๋มจะมาทำการพรวนดิน โหระพา ที่บุ๋มปลูกไว้ในบ้านกระจกนะคะ ที่ปลูกใส่กระถางไว้ จะทำการพรวนดินแล้วก็เพิ่มดิน ในกระถางนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ ก็ปลูกไว้หลายกระถางอยู่นะคะ ตรงนู่นก็มี3กระถางค่ะ นี่ละค่ะ แล้วตรงนี้บุ๋มก็แมงลักนะคะ ที่บุ๋มได้ซื้อมาปลูกได้อาทิตย์นี้อาทิตย์ที่3อะค่ะ ก็คิดว่ารากเขาคงจะโอเคแล้ว บุ๋มได้ทำการถ้าเพื่อนๆคนไหนได้ดูคลิปนะคะ ช่วงที่บุ๋มปลูกแรกๆใบเขาจะเหลืองนะคะ แล้วบุ๋มก็ได้ทำการตัดใบทิ้งหมดจนเกลี้ยง แล้วก็ตัดยอดค่ะ อันนี้ก็เหลือแต่ช่วงก้านใบของเขา เขาก็ได้แตกยอดออกมาใหม่ นี่ค่ะ เขาก็ได้แตกยอดใหม่ ก็คิดว่ารากเขาคงจะโอเคแล้วค่ะ วันนี้บุ๋มก็เลยจะทำการเปลี่ยนกระถางนะคะ เป็นกระถางไซส์ใหญ่นิดนึงนะคะ เพราะว่าปลูกไว้กระถางหนึ่งก็มีหลายต้นนะคะ ปลูกกระถางหนึ่งนี่มี 4-5 ต้นเลยค่ะ ส่วนกระถางนี้ก็เยอะ ส่วนกระถางไหนเยอะๆผมก็จะลงกระถางใหญ่ๆนะคะ นี่ค่ะก็ปลูกเก็บไว้กินช่วงหน้าหนาว หรือช่วงอากาศดีๆนี่แหละค่ะ ทำขนมจีนก็กินหรือไม่ก็แกงใส่หน่อไม้อะไรอย่างนี้นะคะ ก็แกงเลียงอะไรอย่างเงี้ย นี่ก็คือกระเพรานะคะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดู กระเพรานี่ก็ซื้อมาปลูกก็ต้นเล็กกว่า แมงลักนะคะนี่ค่ะเดี๋ยวจะให้ดูนะคะกำลังงามเลยค่ะ นี่ค่ะ อายุ เวลาปลูกก็เท่ากันกับหัวก็เท่ากันกับแมงลักนะคะ นี่ค่ะเขากำลังสวยคิดว่ารากเขาก็คงจะโอเคทุกต้นแล้วค่ะ กระเพราแดงนี่ค่ะก็มีกระเพราอยู่ประมาณ8กระถางนะคะบุ๋มก็จะเอาเขาลงไซส์กระถางไซส์ใหญ่อะค่ะ ก็นี่ค่ะ นี่ค่ะ บางต้นเขาก็ยังแกนยังเล็กอยู่นะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราก็จะทำการ ถ้าต้นไหนยังแกนยังเล็กอยู่ไม่แน่บุ๋มอาจจะ เอาใส่กระถางไซส์ใหญ่สีน้ำตาล อาจจะเสริมเข้าไปกับต้นที่ยังเล็กอยู่เนี่ยค่ะ ต้นนี้ก็มีต้นเดียว ส่วนต้นนี้มี3ต้น ต้นนี้ก็มี3ต้น เดี๋ยวจะรอให้เขา ประมาณอาทิตย์หน้าผมจะเก็บไปทำไปผัดกะเพรานะคะ เปลี่ยนกระถางแล้วอาทิตย์หนึ่ง 4-5 วันอะไรเงี้ย ก็จะดูการเจริญเติบโตของเขาไม่แน่อาจจะเด็ดพรุ่งนี้ก็ได้อะไรเงี้ย เพราะว่าเขาจะได้แตกยอด เขาจะได้แตกยอดแล้วก็แตกเป็นพุ่มนะคะ เหมือนกับแมงลักเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ที่ผมได้เด็ดไว้ เด็ดใบเด็ดยอดออกเขาก็จะแตกอย่างนี้ โหระพาก็เช่นกันนะคะ ผมก็ตัดเขาไป หลายรอบแล้วค่ะ ตัดบ่อยมาก ตัดให้เพื่อนมั่ง ตัดกินเองมั่ง มาทำการพรวนดินกันเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ นี่ค่ะผมก็จะใช้ นี่ค่ะ เป็นพลาสติกแหลมๆ ก็จะทิ่มลงไปอย่างนี้เลยค่ะ ก็จะเอา อันนี้ก็คือดินที่ใส่นี่เป็นดินจากถุงนะคะ นี่ค่ะ เขาก็จะมีแร่ธาตุ อยู่ เยอะแยะเลยค่ะ เพราะเป็นดินใหม่ นี่ค่ะ ก็จะใส่ไปประมาณนี้นะคะ บุ๋มขอเวลาพรวนดินต่อก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวมาดูกันนะคะ นี่ค่ะทุกคน บุ๋มก็ได้ทำการพรวนดินเสร็จแล้วนะคะ ก็จะ ลักษณะนี้ค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้บุ๋มก็จะมาปลูกแมงลักนะคะ นี่ค่ะ กระถางก็ไซส์นี้ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ โอเคค่ะ ทุกคนมาปลูกกันเลยค่ะ นี่นะคะ บุ๋มก็จะทำการผักสลัดนะคะ ที่ได้เก็บทิ้งค่ะ ที่ใบเขา แก่ๆหรือว่าเละๆแล้วอะไรเงี้ย ผมก็จะเอาทำเป็น ปุ๋ยรองใต้กระถางนะคะ นี่ค่ะ ก็ทีนี้ก็จะเอา ดินใส่ค่ะ ดินใส่ให้ทั่ว ตรงก้นกระถางแล้วผมก็จะเอานี่ค่ะ ก็จะทำการบีบกระถางนิดนึงแล้วก็ จะให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ก็คือ3 อาทิตย์ 3 อาทิตย์ที่ปลูกใส่กระถางอันนี้ไว้นะคะ รากเขาก็เดิน เริ่มเดินนะคะ ก็ถือว่าโอเคนะคะ ถ้ารากเขาเดิน อย่างนี้ก็แสดงว่าต้นเขาก็โอเคแล้วค่ะ นี่ค่ะ ก็มาเอาดินใส่กันเลยค่ะ เราก็จะกดเขาข้างๆให้มันแน่นนะ นิดนึงนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ผมก็ได้ทำการปลูก ก็จะ ยังไม่ใส่ดินเต็มกระถางนะคะ เพราะว่า เวลาเราพรวนดินอะไรอย่างเงี้ย หรือพอต้นเขาใหญ่ประมาณโหระพา เราก็ค่อยใส่ดิน ปุ๋ยข้างหน้าเพิ่มไปด้วยค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวบุ๋มขอทำการปลูกต่อกันนะคะทุกคน เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะคะ นี่ค่ะทุกคน ตอนนี้ <coughs> ผมก็ได้ปลูกแมงลักหมดแล้วนะคะ ก็คือยังไม่หมดดีแล้วค่ะ ยังเหลืออยู่อีกกระถางนึง แต่ก็คือ นี่ค่ะ นี่ก็จะมาเปลี่ยนกะเพรา ดูสิคะทุกคนกระเพราแบบรากเขาสุดยอดมากเลยค่ะ รากเขา ออกเยอะมากเลยค่ะ ผมก็จะเปลี่ยนกระถางไซส์ไม่ใหญ่เท่าไหร่หรอกค่ะ ก็ประมาณนี้ นี่ค่ะ ก็ ก็จะไซส์ประมาณนี้นะคะ ก็คือเปลี่ยนเข้าไปก่อน เพื่อที่ให้รากเขาเริ่มเจริญเติบโตแล้วเขาก็จะได้ นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคนอีกกระถางหนึ่งรากอยู่ขนาดนี้เลยค่ะ เดี๋ยวค่อยมาดูตอนบุ๋มปลูกเสร็จแล้วนะคะ ว่าจะเป็นแบบไหน นี่ค่ะทุกคนบุ๋มก็ได้ทำการปลูก ส่วนกะเพรานี่บุ๋มปลูกได้3กระถางเองนะคะ เพราะว่าดินมันหมดแล้วค่ะ นี่ค่ะ ต้องรอไปซื้อดินค่ะ ดินมันหมดไม่พอปลูกนะคะ ก็ นี่ค่ะ ก็เอาเท่าที่เราปลูกได้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ ว่าผมได้ทำการเปลี่ยนกระถางแล้วอีก 3-4 วันจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะคะทุกคน โอเคนะคะ ขอบคุณนะคะที่ช่วยติดตามรับชม เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ